ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อยู่กับเฟ Frennicha นะคะ คลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทำ haul กันอีกแล้วนะคะ คือจริงๆแล้วว่าตั้งใจจะมาทำเป็นแบบ unbox นะคะ แต่ว่าเกิดเหตุการณ์นะคะ ก็คือของมันแบบเยอะมากๆ แล้วมันก็แบบล้นห้องนะคะ
อันนี้นะคะก็คือของทั้งหมดที่เฟนสั่งมาจาก taobao นะ
ก็เลยทำการแกะไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วข้างหลังที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ก็คือของที่เฟนได้สั่งมาจากในเว็บ taobao ที่ประเทศจีนนะคะ ก่อนที่จะไปดูนะคะว่าเฟนสั่งอะไรมาบ้างเนี่ยแล้วเฟนมีวิธีการสั่งยังไงนะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะแล้วก็ใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปเฟนเป็นคลิปแรกเนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยเนาะช่วงนี้ก็แบบ มีความแบบท้อๆนิดนึงนะ <laughs> ก็ขอกำลังใจนะคะ คนละ1ไลค์นะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ของที่เฟนสั่งมานะคะ ก็จะเป็นแบบพวกของแต่งบ้านเนาะรอบนี้เนี่ยก็คือลองสั่งมาดูแบบอยากรู้ว่ามันจะตรงปกหรือเปล่านะคะ อยากรู้ว่าแบบถ้าเราสั่งมาเองแบบว่าไม่ไปสั่งตามร้าน pre-order เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ คือเฟนอะไปสั่งของในร้าน pre-order เว้ยแล้วแบบมันรอของนานแบบมากแบบเป็นเดือนอะเฟนสั่งอันเนี้ยยังได้ของแบบไวกว่าอีกนะคะ ก็มาเริ่มกันที่อันแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นอันนี้ทุกคน เป็นโคมไฟนะคะ โคมไฟเกาหลีแบบนี้ก็คือเพื่อนๆเนี่ยจะเห็นใน Instagram นะคะ ว่าคนเขาแบบเอามาขายกันเยอะมากๆนะคะ แล้วก็บวกราคาแบบ up ขึ้นไปเนี่ยค่อนข้างสูงนะคะ เฟนเคยเห็นสูงเนี่ยสูงสุดประมาณแบบ 2,000 กว่าบาทเลย เฟนรู้สึกว่าเอ้ยมันแบบแอบแพงเกินไป แล้วเฟนก็ลองไป search มาใน taobao นะคะ ก็เจอเป็นตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเฟนจะดูก่อนว่าตัวนี้เฟนสั่งมาราคาเท่าไหร่นะ อันนี้นะคะก็ราคา 205 หยวนนะคะ ก็คูณประมาณ 4 คูณประมาณ 5 นะคะ ก็ตกอันละประมาณ 1,000อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ได้มาเป็นโคมไฟอันนี้ คือโคมไฟอันนี้เนี่ยตอนที่เขาส่งมานะคะ มันจะไม่ได้มาประกอบเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ คือเขาจะแยกชิ้นส่วนมานะ ก็จะมีตัวฐาน ตัวกระดาษ มีไฟ แล้วก็มีตัวหมุนๆ มีเกลียวนะคะ เราก็ต้องมาประกอบกันเอง ซึ่งตอนแรกเฟนแบบประกอบไม่ได้เว้ย คือมันมีความแบบยากมากจนต้องแบบวิดีโอคอลนะคะ ให้พี่กันสอนว่ามันประกอบยังไงนะคะ เพราะว่านางอะสั่งมาจากร้านที่ไทย ซึ่งร้านที่ไทยเนี่ยก็มีวิธีประกอบมาให้ แต่ว่าเฟนสั่งมาจากจีนไง ภาษาจีนเราก็คือแบบอ่านไม่ออกโบโบเบเบ้นะคะ ซึ่งมันแบบน่ารักมากเลยนะทุกคน แล้วมันก็แบบสามารถปรับความสว่างได้ด้วยนะคะ คือถ้าถามเฟนว่าอันนี้ตรงปกไหมเฟนก็ว่าตรงปกนะทุกคน คือมันก็แบบมีความน่ารัก แต่คือถ้าเกิดเฟนซื้อในราคา 2,000 เฟนอาจจะรู้สึกว่าแบบมันแพงเกินไป เพราะขนาดเนี้ยอันละ 1,000 อะพอมาเห็นของจริงเฟนก็รู้สึกว่าแบบจริงๆมันน่าจะแบบถูกได้มากกว่านี้ แต่ถามว่าน่ารักไหมตัวนี้ก็คือน่ารักนะ สั่งมาแล้วแบบไม่ผิดหวังเลย มาต่อกันที่อันถัดไปนะคะ ก็จะเป็นพวกหนังสือ cookbook อันนี้นะคะ นี่เฟนสั่งมาแบบหลายสีมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีอีก2เล่มด้านหลังด้วยนะ คือตัวข้างในมันไม่ใช่ cookbook ของจริงนะทุกคน มันจะเป็นแบบกระดาษสีขาวธรรมดานะคะ เนี่ย ก็สามารถเอามาจดอะไรได้ คือเฟนที่สั่งมาเพราะเฟนรู้สึกว่าปกมันน่ารักดีนะคะ แล้วก็เอามาวางแต่งห้องเผื่อเราแบบถ่ายงานถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย มันเป็น prop ที่แบบน่ารักเลย แล้วก็สามารถจดนู่นนี่นั่นได้ด้วยนะคะ ก็เลยสั่งมาหลายสีเลย ถ้าถามถึงตัวหนังสือนะคะว่าแบบ มันตรงปกไหมเฟนว่ามันก็ตรงปกนะทุกคน คือมันก็น่ารัก แต่ก็มันอาจจะมีแบบบางเล่มที่เขาอาจจะขนส่งมาไม่ดีหรืออะไรแบบมันมีที่แบบว่าตัว กระดาษมันหลุดออกมาจากสันด้วยอะอย่างอันนี้เป็นสั่งมาเล่มละ16หยวนนะคะ บางเล่มก็16 18 อะไรแบบนี้ มาต่อกันที่อันถัดไปนะคะ ก็จะเป็นนี่เลยแจกันข้างหลังที่เฟนสั่งมานะคะ นี่ คือมันเป็นเหมือนเชิงเทียนมากกว่าไม่เชิงแจกันหรอก แต่ว่าเฟนก็เอามาทำเป็นแจกันนะคะ ก็จะเห็นในคลิป vlog วันเกิดเฟนเนาะว่าเฟนเอาอันนี้มาใส่แบบพวกดอกมุ้งดอกไม้ก็คือแบบน่ารักเลยคืออันเนี้ยเอาจริงๆปะเนี่ย มีขายในอีเกียเว้ย แล้วเฟนก็แบบเฮ้ยฉันสั่งมาจากจีนทำไมวะ เสียค่าขนส่งตั้งนานทั้งที่อีเกียมันมี อย่างไอเชิงเทียนอันเมื่อกี้นะคะ ไออันใหญ่เนี่ยราคา 26 เหรียญนะคะ ส่วนสีชมพูใสๆเนี่ยราคา 21 เหรียญนะคะ แต่คือราคาอันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นราคาที่ในเว็บ taobao เนาะ มันจะเป็นราคาที่ไม่ได้รวมกับค่าขนส่งนะคะ อย่างเวลาเรา ship เนี่ยก็คือเขาจะส่งจากจีนไปจีน แล้วก็ค่อย ship มาจากจีนมาไทยนะคะ ซึ่งถ้าเราสั่งจากเว็บ taobao โดยตรงเนี่ย คือเขาจะไม่สามารถที่จะมาส่งที่ไทยได้นะคะ เขาไม่มีส่งที่ไทย ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องจ้างชิปปิ้งแยกอีกที ค่าขนส่งมันก็ค่อนข้างที่จะแพง ดังนั้นก็แบบลอง base ดูเอาละกันเนาะ อันต่อไปนะคะ ก็จะเป็นของชิ้นเล็กอีกเหมือนกันนะคะ ก็คือกรอบรูปด้านหลังอันนี้นะคะ อาจจะไม่ได้หยิบออกมาให้ดูเนาะ แต่เดี๋ยวขึ้น insert ให้ กรอบรูปอันนี้เนี่ยก็ราคาค่อนข้างสูงเลยทุกคน คืออันนี้อ่ะเฟนไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ เฟนว่าของจริงมันแบบมันไม่ค่อยสวยนะคะ คือราคามันแพงด้วยแหละ มันแบบ198 หยวนเลยอะทุกคน คือมันแบบแพงอะแพงเลย แล้วรู้สึกว่าเราไปซื้อรูปแบบในไทยแล้วมาใส่กรอบเอง คือมันแบบมันไม่แพงขนาดนี้อะแต่ก็แบบก็สั่งมาแล้ว ก็เดี๋ยวเอาไปใช้ที่บ้านละกัน คือแบบเอามาวางไว้ที่ห้องที่คอนโดเฟนเนี่ย มันไม่คุมโทนด้วยอะทุกคน ก็เลยเดี๋ยวต้องแบบอัญเชิญน้องเขานะคะ กลับไปอยู่ที่ชลบุรีเนาะ มาต่อกันที่อันถัดไปนะคะ ก็จะเป็นนี่เลยน้องพรมอันนี้นะคะ นี่ มันเป็น พรมสีขาวอะแล้วมันก็แบบน่ารักดีนะคะ เฟนรู้สึกว่าเอามาแต่งห้องมันทำให้ห้องมันดูแบบคิ้วๆอะซึ่งตัวพรมเนี่ยราคา 86 หยวนนะคะ ก็ราคาถือว่าอันนี้โอเคนะแล้วก็สั่งมาก็คือชอบเลยนะคะตัวพรมมันค่อนข้างที่จะแบบเนื้อนุ่มนิ่มเลยแล้วก็แบบน่ารักมากๆเลย ร้านใน IG ก็มี pre-order กันเต็มเลยนะคะใครที่อยากได้แล้วแบบว่าขี้เกียจสั่งจาก taobao เนี่ยก็ลองสั่งจากร้านอันนั้นได้นะเฟนว่าราคาก็ อาจจะแพงกว่ากันอยู่ประมาณนึงแต่ก็ ไม่รู้ทุกคนแล้วแต่เพื่อนๆตัดสินใจแล้วกันก็ลองไปดูในเว็บนะคะแล้วก็ลองไปดูในร้านใน IG ว่ามันราคาเท่าไหร่อะไรประมาณยังไงนะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นของที่แบบชิ้นใหญ่ขึ้นมาหน่อยแล้วก็คือเป็นตัวเก้าอี้นะคะที่เฟนสั่งมาเนาะอันนี้เนี่ยจะเป็นเก้าอี้แบบใส ซึ่งเพื่อนๆในหลายๆคนเนี่ยถามมาในคลิปของเฟนว่ามันมาจากไหนนะคะเฟนก็สั่งมาจากใน taobao เหมือนกันนะคะซึ่งตัวเก้าอี้อันนี้เนี่ยราคา378หยวนนะคะก็คือเป็นราคาเก้าอี้ที่แบบว่าไม่ได้คุณภาพแบบดีๆนั่งสบายๆนะคะก็คือตัวที่เฟนนั่งอยู่ตอนนี้นะก็ที่เฟนสั่งมานะคะเพราะว่ามันเป็นเก้าอี้ใสที่มันน่ารักแล้วมันก็พับได้เหมาะกับการใช้อยู่ในคอนโดเนาะเพราะว่าคอนโดเราก็แบบไม่ได้ใหญ่โตเหมือนบ้านนึกออกไหมบางทีแบบมันมีเฟอร์นิเจอร์แบบเยอะๆมันก็รกซึ่งอันนี้เนี่ยมันสามารถที่จะแบบพับเก็บได้เวลาเราใช้เราก็เอาออกมาเวลาเราไม่ใช้เราก็พับเก็บนะคะของชิ้นถัดไปนะคะก็เป็นของชิ้นใหญ่อีกเหมือนกันนะคะก็คือเก้าอี้ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้ราคาแพงมาก ก็คือ 1,200 หยวนนะคะอันนี้ก็คือแบบไม่ได้รวมค่าจัดส่งเนาะคือตอนที่เฟนเห็นก็คืออยากได้เก้าอี้ทรงนี้มานานแล้วนะคะแล้วเห็นว่าในไทยแบบมันยังไม่มีขายเท่าไหร่คือแบบลองหาตามร้านอะไรเงี้ยมันก็ไม่มีนะคะคือเคยเห็นที่มันเป็นแบบมือสองอะไรเงี้ยก็ขายตัวหนึ่งแบบเป็นหมื่นแล้วอะอันนี้ก็ 1,200 หยวนก็คูณ 5แล้วกันกลมๆก็ตกตัวละประมาณ 6,000 ใช่ปะคือ 6,000 ก็อาจจะโอเคแต่เฟนอะโดนค่าส่งเฉพาะแค่เก้าอี้ตัวนี้นะคะก็คือประมาณ 3,000 กว่าบาทเพราะว่าเก้าอี้ตัวนี้มันเป็นของชิ้นใหญ่คือไอ้เก้าอี้ตัวใสเนี่ยมันเสียค่าขนส่งไม่เท่าไหร่เพราะว่ามันพับมาได้มันก็จะเหลือแค่ตัวเล็กๆแต่อันนี้เนี่ยมันต้องเสียค่าตีลังไม้มาจากที่นู่นด้วยนะคะจากที่จีน ก็เลยตกตัวนี้ก็ราคาประมาณ 8-9 พัน ก็คือเป็นเก้าอี้ราคาที่แบบสูงมากแต่ได้เข้ามาเนี่ยก็ประทับใจนะคะทุกคนคือเขาตีลังไม้มาอย่างดีเนาะมันก็จะแบบไม่มีการบุกการชนคือจะเห็นว่าตรงข้างหลังเนี่ยยังมีแบบฟอยล์นะคะที่เป็นแบบ เป็นโฟมอะซีลมานะคะอันนี้เฟนก็ยังแกะออกมาไม่หมดเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวน่าจะเอาไปไว้ที่บ้านที่ชนเหมือนกันนะแล้วก็มีของกระจุกกระจิกอีกอย่างหนึ่งนะคะเมื่อกี้ลืมน้องเขาไว้นะว่าสั่งมาอันนี้มันจะเป็นที่เอาไว้ใส่แบบว่าแปรงแต่งหน้าก็ได้เอาไว้ใส่ดอกไม้ก็ได้นะคะนี่ เป็นดอกไม้สีเหลืองแบบนี้นะคะคือเป็นเซ็งตรงที่แบบสีเหลืองมันของมันก็น่ารักแหละมันก็แบบไม่ได้ดูกิ๊กก๊อกขนาดนั้นเวลาเอามาวางมันก็แบบน่ารักดีอันเนี้ยเห็นไหม แต่ประเด็นคือเฟนสั่งสีใสมาด้วยแล้วเฟนได้สีเหลืองมา2อัน แล้วประเด็นคือสีใสมันน่ารักกว่านึกออกไหมแต่ก็ อาจจะมีการผิดพลาดตอนที่เฟนกดสั่งในเว็บด้วยนะคะเพราะว่ามันเป็นภาษาจีนทั้งหมดเลยเราก็อาจจะแบบไม่รู้เรื่องเนาะเพราะภาษาจีนก็คือแบบไม่ได้อันนี้เนี่ยตอนที่เฟนสั่งมานะคะเฟนก็ต้องให้เพื่อนของเจฟเฟอร์นะคะที่เขาแบบพอที่จะพูดภาษาจีนได้พิมพ์ภาษาจีนได้เนี่ยช่วยนะคะเพราะว่าในเว็บอะอย่างที่บอกมันเป็นภาษาจีนหมดเลยเว้ยทุกคนแล้วก็ที่อยู่อะ ที่เราใส่ไปตอนเราสั่งของนะคะจะต้องเป็นที่อยู่ที่จีนเนาะเพราะว่าเขาไม่ส่งมาที่ไทยคือเราก็ต้องไปจ้างบริษัทที่เป็นชิปปิ้งเนี่ยอีกทีหนึ่งนะคะให้เขาแบบให้ที่อยู่มาเพื่อที่ของจากที่จีนเนี่ยมันจะได้ ship ไปที่โกดังของเขาแล้วเขาอะตัวชิปปิ้งเนี่ยก็จะส่งของจากจีนเนี่ยมาไทยนะคะก็คือเฟนว่าค่าส่งมันก็แบบแอบแรงแหละก็อาจจะต้องไปคุยกับตัวชิปปิ้งให้ดีนะคะว่าแบบไหนถึงจะคุ้มคือเฟนอะไม่อยากแนะนำชิปปิ้งของเฟนอันนี้เท่าไหร่เพราะเฟนรู้สึกว่าเขายังไม่ได้แบบดีขนาดนั้นนึกออกไหมคือเขาแบบตอบช้าแล้วแบบเวลาเราถามอะไรไปเหมือนเขาแบบไม่ค่อยอยากตอบเฟนเท่าไหร่เฟนก็แบบทำไมถ้าเกิดใครมีชิปปิ้งดีๆก็สามารถคอมเมนต์แนะนำข้างล่างได้เลยนะคะเผื่อเพื่อนๆกำลังหาชิปปิ้งเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็เข้าใจเขาแหละว่าบางทีเขาก็อาจจะแบบงานเยอะแล้วเราก็แบบสั่งของที่มันเป็นแบบชิ้นเล็กอะนึกออกไหมเขาก็อาจจะแบบอยากไปรับ job ที่มันแบบใหญ่กว่านี้หรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้นะคะเอาเป็นว่าใครที่อยากที่จะสั่งของจากใน taobao นะคะก็ลองศึกษาข้อมูลดีๆเนาะเฟนว่าถ้าเกิดว่าศึกษาข้อมูลมาดีๆกว่าเฟนเนี่ยก็จะสามารถที่จะสั่งของได้ในราคาที่คุ้มค่านะคะแบบเพราะว่าของมันไม่ได้แพงมากทุกคนคือมันแพงค่าชิปปิ้ง คือใน taobao เราสามารถที่จะ search รูปนะคะแล้วก็ดูเลยว่ามีร้านไหนมีของอันนี้บ้างแล้วก็ดูได้เลยว่าร้านไหนราคาถูกสุดนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเฟนจะลองแบบสั่งของจากจีนมาให้เซียนก่อนดีกว่าเนาะแล้วเดี๋ยวเฟนค่อยมาสอนวิธีการสั่งซื้อของจาก taobao เนาะเพราะว่าเฟนแนะนำไปตอนนี้เนี่ยมันก็ยังไม่ใช่วิธีที่ดีสำหรับเพื่อนๆนึกออกไหมถ้าใครมีวิธีที่ดีนะคะก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะคะเพราะเฟนก็แบบ บองบองอะทุกคนคือแบบคืนนั้นอะตี 2จำได้เลยนอนไม่หลับก็เลยเปิด taobao ดูไถกดกดกดใส่บัตรเครดิตปึ้งตัดไปเป็นหมื่น ก็มีสติในการช็อปนะจ๊ะในการใช้เงินก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะจะสนุกแล้วก็ enjoy กับคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กันสักหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นกำลังใจให้ดิฉันด้วยนะคะดิฉันก็คือ <laughs> ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆสนุกกันนะคะก็อยากได้กำลังใจกลับคืนมาบ้างนิดนึงอะเนาะ <laughs> โอเคคลิปนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะใครอยากดูคลิปอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาเหมือนเดิมนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะไปแล้วบ๊ายบาย